สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไปได้ไก่มาตัวหนึ่งไปเดินห้างนะคะ ก็เลยมาทำเมนูยำไก่ฉีก อันดับแรกเลยก็ต้มน้ำซุปก่อนนะคะ ต้มน้ำซุปของเราก็ใส่คนอร์ไปก้อนหนึ่ง แล้วก็เอาไก่ลงไปต้มเลยค่ะ พอน้ำเดือดก็เอาไก่ลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดด้วยนะ เราก็จะต้มไก่ให้เปื่อยนะคะ เพื่อจะได้ฉีกง่ายๆหน่อย แต่จริงๆแล้วไก่ก็สุกมาแล้ว ค่ะกำลังเดือดเลย ในระหว่างนี้ข้าวเราก็หุงกำลังได้ที่พอดีเลยค่ะ จะสุกแล้ว ระหว่างรอก็หั่นหอมค่ะ เราใส่ใบหอมกับผักชีใบเลื่อยนะคะ หั่นหอมเตรียมไว้ แล้วก็มะนาวค่ะเพื่อนๆ มะนาวนี่ใส่ตามใจได้เลยนะคะ อยากจะใส่เปรี้ยวแค่ไหนก็หั่นเตรียมไว้เลย ใส่ผักชีที่เตรียมไว้ พริกป่น พริกป่นตามใจได้เลยค่ะ อยากใส่ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ข้าวคั่วค่ะ เราเป็นคนที่ชอบข้าวคั่วนะคะ เราก็จะใส่เยอะหน่อย ผงนัวค่ะ ใส่เยอะก็อร่อยเยอะ น้ำปลาสองช้อน ปรุงรสตามที่เราชอบอะค่ะ ถ้าเราชอบรสจัด นี่ค่ะบีบมะนาวลงไป ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆเลยค่ะ มะนาวบีบ บีบเปรี้ยวตามใจได้เลย มันเป็นยำไก่ฉีกค่ะ สูตรธรรมดาธรรมดาทำง่ายๆสำหรับสไตล์ไอรินเองนะคะ เพื่อนๆลองไปทำทานได้เลย เสร็จแล้วจ้า บีบเสร็จแล้ว พอแค่นี้มะนาวนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ที่เราต้มนะคะ เอาขึ้นมา มาฉีกออกจากแบบเหมือนแยกเนื้อกับกระดูกแยกออกจากกันค่ะ เราก็จะทำการฉีกเนื้อไก่เป็นชิ้นๆ เสร็จแล้วจ้า เนื้อไก่เป็นชิ้นๆนะคะ ก็ใส่พอประมาณที่เราแบบทานหมดในมื้อเดียว เทลงไปเลยจ้า เสร็จแล้ว เราก็จะได้ค่ะ ที่จะเตรียมที่จะยำแล้วสำหรับเมนูยำไก่ฉีกวันนี้นะคะ หลังจากนั้นที่เราเตรียมทั้งเครื่องปรุงแล้วก็เนื้อไก่เสร็จแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปค่ะ น้ำซุปที่เราต้ม ต้มไก่อะค่ะ เทลงไป พอคลุกคลิกหรือว่าใครชอบน้ำเยอะก็ใส่เยอะได้เลย แล้วก็ทำการยำเลยจ้า รสชาติก็จะแซ่บนัวเลยค่ะ แบบเป็นอาหารแบบบ้านๆนะคะ ทำกินง่ายๆ รสชาติก็จะหอมข้าวคั่ว พริกป่นหอมๆ คั่วพริกป่นคั่วใหม่ แล้วก็ข้าวคั่วก็คั่วใหม่นะคะ มันก็จะทำให้หอม แล้วก็อร่อย เพิ่มความอร่อยได้มากขึ้น นี่เลยจ้า ข้าวสวยร้อนๆ ทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยจ้า